นะคะ เรามาดูยาชุดนะคะ ยาชุดประจำสวนหม่อนนะคะ ที่เกษตรกรทุกคนควรจะมีไว้นะคะ นั่นก็คือปุ๋ยน้ำทางใบนะคะ ไคโตซาน นะคะ น้ำหมักมะกรูดนะคะ แล้วก็ M100 ผสมกับน้ำมันพืชนะคะ แล้วก็มีน้ำยาล้างจานหรือน้ำยาล้างมือนะคะสำหรับเป็นสารจับใบนะคะ ก็อยากฝากเพื่อนสมาชิกไว้นะคะ ยาชุดสามัญประจำสวนหม่อนของเรานะคะ ไคโตซานนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะจะเป็นตัวที่ใช้ เคลือบใบนะคะ ป้องกันการคายน้ำของใบหม่อนนะ ไคโตซานของเรานะคะอันนี้ก็คือยาชุดนะคะ ราคาไม่แพงชุดนี้นะคะ ชุดนี้ก็ประมาณ 250 บาทนะคะ ฉีดได้2ไร่เลยทีเดียวนะคะ เราก็จะเริ่มจากนะคะ ปุ๋ย 30-55 ค่ะ 80 กรัมนะคะ ก็คือประมาณ 3 ช้อนแกงนะคะ ลงไปละลายน้ำ นะคะ ใน น้ำประมาณ 1 ลิตรที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ละลายน้ำ1 ลิตรนะคะ จากนั้นเราถึงจะเทลงไปในถังนะคะ การฉีดปุ๋ยใบเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นมากในช่วงฤดูแล้งอย่างนี้นะคะ ถ้าเรามีการฉีดปุ๋ยใบเร่งการเจริญเติบโตแล้วนะคะ มันก็จะทำให้หม่อนเรานะคะ ได้คุณภาพและปริมาณเพิ่มขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะตามด้วยนะคะ ตามด้วย น้ำมันพืชกับ M100 นะคะ น้ำมันพืชกับ M100 เนี่ยเพื่อเป็น ตัวในการปราบแมลงนะคะ เทลงไปหมดเลยค่ะ นะคะน้ำมันพืชกับ M100 นะคะ เป็นตัวที่ ปราบแมลงนะคะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ กับไหมเรานะคะ เสร็จแล้วก็ น้ำมะกรูดค่ะ น้ำมะกรูดนะคะ อันนี้ก็คือน้ำหมักมะกรูดนะคะ ที่เราตวงไว้แล้ว100 ซีซีนะคะ เทลงไปหมดเลยค่ะ น้ำหมักมะกรูดนะคะ ใครที่อยู่ว่างๆมีมะกรูดก็ทำน้ำหมักมะกรูดเอาไว้นะคะ ไว้ใช้ไล่แมลงในสวนหม่อนของเราค่ะ ตามด้วยไคโตซานค่ะ ไคโตซาน3ฝานะคะ ทำให้ใบหนาใบแข็งแมลงไม่ชอบนะคะ3ฝาค่ะ ท้ายด้วยนะคะ สารจับใบนะคะ วันนี้เราก็ใช้น้ำยาล้างมือน้ำยาล้างจานในการจับใบนะคะ กดลงไปเลยค่ะ สัก 3-4 หยดได้เลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำค่ะ เติมน้ำให้เต็มแล้วก็คนก่อนนะคะ
ฉีดง่ายๆค่ะ ที่เรามองเห็นนี่ก็ถังเดียวก็พอค่ะ ประมาณไร่หนึ่งนะคะ ฉีดครั้งแรกนี่ก็คือจะไม่เปลืองนะคะ เพราะหมอนยังสั้นอยู่ค่ะ ฝากเพื่อนสมาชิกทุกคนนะคะ มาดูแลสวนหม่อนในช่วงฤดูแล้งกันค่ะ
วันนี้เราจะมาฉีดปุ๋ยน้ำทางใบกันนะครับเป็นรอบที่2นะครับ รอบแรกนะครับ เราฉีดไปเมื่อวันที่6นะครับ วันนี้เป็นวันที่10นะครับ สวนหม่อนแปลงนี้นะครับ ไม่ได้ให้น้ำนะครับ จากที่เราสังเกตนะครับ ในการที่เราฉีดเป็นรอบแรกนะครับ จะมียอดหม่อนนะครับ แตกเพิ่มมานะครับ1ใบถึง2ใบเลยนะครับ นี่ครับ ในช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะครับ อยากให้เกษตรกรทุกท่านนะครับ มาช่วยกันดูแลและบำรุงสวนหม่อนกันนะครับ